สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา test นาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ นั่นคือ Amazfit Cheetah Pro นะครับ นาฬิกาสาย Performance จากค่าย Amazfit นะครับ เป็น Premium Lightweight Design นะครับ ในราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คำถามแรกผมว่าทุกคนน่าจะถามเหมือนกันนั่นก็คือมันต่างกับ Cheetah Round ยังไง สิ่งแรกที่เห็นเห็นเลยนะฮะก็คือวัสดุนะครับ up มาเป็นไทเทเนียมอลลอยตรง bezel นะฮะตรงขอบนะฮะขอบของตัวเรือนนะครับ ส่วนจอ AMOLED นะครับเพิ่มขนาดจากเดิม Cheetah Round เนี่ย หนึ่งจุดสามสี่ นิ้วมาเป็น หนึ่งจุดสี่ห้า ก็เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วก็น้ำหนักเบาลงเนี่ยผมจับในมือเนี่ยผมรู้สึกเลยว่ามันเบา เป็นนาฬิกาที่เรียกว่าเบานะฮะรุ่นธรรมดา สามสิบสี่ กรัม Cheetah Round นะรุ่นนี้เหลืออยู่ที่ สามสิบสอง กรัมนะฮะก็ลดลงมานิดหน่อยแต่ถือว่า สามสิบสอง กรัมนี่เป็นนาฬิกาที่ถือว่าเบามากๆนะเบาเบาสุดๆนะอยู่ในข้อมือเนี่ยโอ้ happy วิ่งใครที่ชอบนาฬิกาเบาๆเนี่ยผมว่า happy แล้วก็ยิ่งเป็นสายเป็นแบบไนลอนแบบแบบนี้แล้วด้วยเนี่ยทำให้มันรัดกระชับแล้วก็ heart rate ไม่เพี้ยน นะครับกระชับมากๆนะแล้วก็มีความคล่องตัวเวลาเราวิ่งนะ Resolution นะฮะความละเอียดจาก สี่ร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มมาเป็นความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็เพิ่ม built-in speaker มาให้นะฮะสามารถโทรออกรับสายจากตัวเรือนได้เลยนะฮะ เรื่องแรกที่ทดสอบกับนาฬิกาเรือนนี้ก็คือเรื่องของ จี พี เอส เนาะผมจะ test สัญญาณ จี พี เอส ในการวิ่ง track สี่ร้อย นะครับ แล้วก็วิ่งในสวนที่มีต้นไม้บังนะฮะบังสัญญาณ แล้วก็วิ่ง city run ที่อาจจะมีตึกมีสิ่งก่อสร้าง มีรถไฟฟ้าบังอะไรประมาณนี้นะฮะ คือเพราะว่าตัว MagTrack Technology เนี่ยแม่นมากนะฮะทำให้การวิ่งในที่ต่างๆเนี่ยสามารถรับสัญญาณดาวเทียมได้ค่อนข้างดี ตัวเรือนนี้จะรับสัญญาณดาวเทียมอยู่ที่ หก ดวงนะ ได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนการวัดชีพจร heart rate นะครับผม test อยู่ สอง session นะฮะ ก็คือการวิ่งคุมโซนหัวใจนิ่งๆนะฮะ ก็พบว่าไม่มีการกระชากเนาะ แล้วก็วิ่งบน treadmill เหมือน interval อ่ะ เป็น hill repeat นะฮะ ก็พบว่า heart rate ก็ขึ้นและลงตาม feeling จริงนี้ได้ ก็ตอบสนองได้ไว ผมเริ่มใช้เรือนนี้วันที่ สิบ แล้วก็วันนี้วันที่ สิบเจ็ด แบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า หกเจ็ด วันเนี่ยยังเหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้แบบไม่เยอะไม่ไม่หนักมากนะ คือ เจ็ด วันเนี่ยอยู่สบาย แต่ว่าถ้าใช้งานเบาๆเนี่ยผมว่า สิบสี่ วันได้ อันนี้ใช้มา เจ็ด วันแล้วเหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ถ้าเราเอาไปใช้ในงานแข่งอย่างเปิดแบบ accuracy จี พี เอส mode เนี่ยจะใช้งานต่อเนื่องเนี่ยก็จะได้ ยี่สิบหก ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมาราธอนได้อยู่แล้ว ห้าสิบ เค Trail ได้อยู่แล้วหรือ หนึ่งร้อย เค สำหรับคนที่วิ่งเร็ว ส่วน Ultra Road ร้อยต้องจบก่อน ยี่สิบหก ชั่วโมงอยู่แล้ว ปกติเขาให้ สิบแปด ชั่วโมงถูกไหม อันนี้ก็ใช้ได้นะฮะ ใครที่เหมาะกับ Amazfit Cheetah Pro นะฮะ คือถ้าไปให้สุดสาย performance ของแบรนด์ Amazfit ตัวนี้ก็คือสุดสุดของรุ่นสาย performance ละนะฮะ ถ้าจะไป Adventure ก็ต้องไป T-Rex สามเนาะ แต่ถ้าเป็นสายถนนสาย performance ผมว่าตัวนี้คือสุดสุดของเขาแล้ว ซ้อมจริงจังฟังก์ชันครบ ผมว่าก็ตัวนี้แหละ ราคาเนี่ย up จากรุ่นธรรมดามาเล็กน้อยอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็น่าจะมีส่วนลดนู่นนี่อันมาจากรุ่นธรรมดาตรงที่เรื่องของความคมชัดตัวเรือนวัสดุ แล้วก็ให้สายไนลอนมานะครับ แล้วก็มี เอ ไอ Safe Code ปกติอยู่แล้ว ให้ตารางซ้อมที่เหมาะกับเรา ผมว่าตัวเรือนเบาดี น่าใช้วัสดุดีไม่แพงนะสายซ้อมจริงจังเพื่อ performance เนี่ยผมว่าแนะนำรุ่นนี้นะ Amazfit Cheetah Pro